ขั้นตอนการชำระแบบผ่อนผ่านบัตรเครดิตของวิริยะประกันภัย เมื่อตัวแทนคีย์ข้อมูลการสั่งซื้อ บันทึกใบคำขอเป็นคิวเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงหน้าคำสั่งซื้อ ที่หัวข้อการชำระแบบผ่อนผ่านบัตรเครดิต เลือกจำนวนเดือนที่ต้องการผ่อนชำระ สาม หรือ หก เดือน คลิกดำเนินการต่อไป คลิกเพื่อดูตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์มการผ่อนชำระ โดยให้ลูกค้ากรอกข้อมูลในแถบสีฟ้า คลิกพิมพ์ และกรอกแบบฟอร์มการผ่อนชำระค่าเบี้ย ระบบได้เติมข้อมูลบางส่วนในแบบฟอร์มให้แล้ว ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลในแถบสีฟ้าตามตัวอย่างที่แสดงก่อนหน้านี้ แนบไฟล์แบบฟอร์มการผ่อนที่กรอกแล้ว สำเนาหน้าบัตรเครดิต พร้อมเซ็นรับรอง และสำเนาบัตรประชาชนเจ้าของบัตรเครดิต พร้อมเซ็นรับรอง เมื่อแนบเอกสารครบถ้วนแล้ว คลิก แจ้งชำระเงิน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการประสานขออนุมัติผ่อนกับทางวิริยะต่อไปค่ะ